ซึ่งงานนี้มันต้องมีคนเปลี่ยนนะครับ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนผมก็คงจะต้องเปลี่ยนโดยการเดินออกมาจากชีวิตเขา
อืม บางทีอาจจะต้องให้เขาได้เรียนรู้บ้างเหมือนกันนะคะว่าเข้าใจคำว่าอิสระกับเหงาหรือยัง
Club Friday.
ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน
ผมผมเป็น transgender
ฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็น trans man เนาะ
ฮะ
อืม
มีแฟนเป็นผู้หญิงครับ
ค่ะ
อือฮึ
เราสองคนคบกันมาสิบเอ็ดปี
ฮะ
โอ้ สิบเอ็ด ปีเลย
ใช่ครับสิบเอ็ดปีที่รู้จักกันมา
ค่ะ
อืม
ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างราบรื่นมาตลอดผมกับเขาทำงานประจำอยู่ในละแวกเดียวกัน
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านที่ซื้ออยู่ในละแวกเดียวกันก็คือเหมือนประมาณว่าอยู่ในซอยเดียวกันนะครับ
อืม
อืมซึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้ห่างกันมาก
ฮะก็คือคนละหลังเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าอ่าผมมาเพิ่งซื้อบ้านของตัวเองเนี่ยเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้ว
ฮะ อืมอืม
แต่จริงๆแล้วผมก็อยู่บ้านเขาเป็นหลักมาตลอดก็คือเราเราอยู่ด้วยกันมาตลอดตอนเช้าเราก็ตื่นไปทำงานด้วยกันจนมันมีปัญหาสะสมมาเรื่อยๆก็คือการที่เขาออกไปดื่มแล้วกลับประมาณตีสี่ตีห้าหกโมง
อืม ฮะ
โอ้โฮ
อืม
มาโดยมาโดยเสมอซึ่งเขาก็เหมือนจะขอโทษให้มันเคลียร์ไปก็เหมือนผมก็เป็นคนที่แบบให้อภัยเขาได้ทุกครั้งนะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ กายเราเคยคุยกันไหมว่า การไปเที่ยวกลางคืนน่ะค่ะ หรือแม้กระทั่งกายเคยไปด้วยไหม?
เมื่อก่อนผมไปกับเขาครับช่วงหลังๆมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอาจจะโตขึ้นแล้วก็เหนื่อยกับงานมากขึ้นไม่ได้มีการโทรจุกจิกหรือ
อืม โทรตามอืม
โทรตามไม่มีนะครับผมจะโทรตามในเวลาที่สมควรโทรคือบางทีผมก็หลับไปแหละครับพอหลับไปแล้วเขาเขายังไม่กลับอย่างเงี้ยผมก็จะมีความเป็น
อืมอืม
อ๋อ
ห่วงเพราะว่าเขาขับรถ
ค่ะ เออ ก็ห่วงแหละ
อืม
เป็นใครใครไม่ห่วงเนาะ แล้วอย่างหนึ่งด้วยความที่เขาไม่รู้เขาเมาถึงขั้นไหนด้วยอะค่ะ เขาจะเดินทางยังไงนะปลอดภัยหรือเปล่าอีกก็เป็นความเป็นห่วงแหละ
ใช่
อืม
ใช่ครับพอเราเป็นการเราโทรตามนี้บ่อยๆมันเลยเป็นเรื่องที่แบบเขารู้สึกว่าจะห่วงอะไรในเมื่อเขาดูแลตัวเองได้เขาไม่เมาเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แปลว่าชีวิต
อืม
loop ของเขาปกติ งานเขาก็ไม่มีอยู่แล้วถูกเปล่าคะ?
เขาทำงานประจำครับเขาทำงานประจำวันจันทร์ถึงศุกร์
ทำงานประจำ อ้าว แล้วเขาไม่เหนื่อยเหรอคะ เที่ยวขนาดนั้น
การที่เขาออกไปพักผ่อนแบบนั้นมันคือการที่เขาได้รีแลกซ์ปกติเขาจะไปแบบศุกร์เสาร์อะไรแบบนี้ครับเดือนธันวาที่ผ่านมาก็คือมันมีเขาไปกินเบียร์กับรุ่นน้องที่ทำงานซึ่งผมไม่รู้จักซึ่งเป็นคนที่เข้ามาใหม่พอเที่ยงคืนผมโทรไปติดต่อไม่ได้โทรไม่รับไลน์ไม่อ่าน
อืม ฮะ ฮะ อืม
อืม
ทีนี้เราก็เกิดความกังวลว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เขาไปด้วยครับเป็นผู้ชาย
เออ อืม
เป็นรุ่นน้องผู้ชายแล้วผมไม่ได้มีความรู้จักกับเขามาก่อนเพราะเหมือนคนเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ผมก็มีความกังวลก็ขับรถตามหาอะไรเงี้ยครับละแวกที่คิดว่าเขาน่าจะไปพอเราก็เลยคุยกันแบบจริงจังพอคุยจริงจังขึ้นมาเขาก็ให้เหตุผลมาเลยว่าเขาอยากใช้ชีวิตอิสระ
อืม
เขาไม่พร้อมมีชีวิตแบบชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว
อืมอืมอืม
ค่ะ
เขารู้สึกเบื่อรู้สึกอิ่มตัวมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
อืม
ไม่มีอะไรที่น่าหวือหวาอีกแล้วเราอยากออกไปดื่มโดยที่เขาไม่ต้องมาคอยกังวลว่ามีคนรออยู่ที่บ้าน
คุณกายถามเขาเลยไหมฮะว่าอันนี้คือบอกเลิกใช่ไหม
เขาไม่ได้บอกเลิกนะครับ
ฮะ
คือเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากเลิก
อืม
แต่เขาอยากใช้ชีวิตอิสระเขารู้สึกว่าผมพยายามมากๆในการที่จะคุยกับเขาในการที่จะทำอะไรเพื่อเขาเยอะกว่ากว่าปกติคือเขาสัมผัสได้เขาถามว่าผมมันเหนื่อยไหมจากการที่แบบผมทำแบบนี้จริงจังอีกครั้งคือคือเราพยายามคุยกันจริงจังหลายๆรอบแต่พอคุยกันแล้วมันหาบทสรุปลงตัวไม่ได้ช่วงระยะเวลาทั้งเดือนมกราคมเนี่ยคือใช้คำว่าห่างตัวเขาเองก็สับสนเขาสับสนระหว่างเขาต้องการกลับไปโสดอีกครั้งหรือเขาต้องการยังไงกันแน่เขาเหมือนเขาก็มีความเสียดายเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยอายุเขาก็มากแล้ว
อืม
อืม
เขาจะ ไปเจอคนแบบไหนรูปแบบไหนแล้วเขาจะเจอใครที่ดีแล้วรักเขาเนี่ยได้เท่าผมไหม
เอาพูดตรงๆนะมันเขาเอาแต่ได้เปล่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยต่อไปแล้วจะเจอคนดีแบบนี้ได้อีกหรือเปล่าและทำไมไม่รักษาคนดีเอาไว้ล่ะการจะรักตัวเองมากที่สุดความรักตัวเองเป็นเรื่องดีค่ะแต่ถ้ารักตัวเองจนเบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละคือเห็นแก่ตัววันนี้พี่อ้อยรู้ว่ากายรักเขามากแต่กายต้องอย่าลืมอันนึงเหมือนกันนะคะว่าการรักใครคนหนึ่งมากๆเราต้องรักเขาแบบที่เขามีความสุขกับความรักของเราด้วยอะ
ใช่ครับ
พี่ขอถามคุณกายได้ไหมฮะว่าแล้วคุณกายรู้สึกยังไงกับการที่เขาใช้ชีวิตแบบนี้เอาความรู้สึกเราจริงๆเลยนะ
การที่ เขา เหมือนแสดงปฏิกิริยาว่าความเป็นห่วงของเขามันดูเสลอ
อืมความเป็น
อืม
ผมแค่เสียความรู้สึกอ่าใช่ความที่เราเป็น
ห่วงของเราอืม อืมอืม
ใช่
ห่วงเขาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ๆค่ะ
มันดูเหมือนเขาไม่ไม่ได้ต้องการแล้วเขาคิดว่ามัน มีอะไร
อืม
เขาดูแลตัวเองได้เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามา
อืม
ซึ่งผมอยู่กับเขาตลอดแต่เขาก็คือมีความรู้สึกดีๆกับคนที่เขาคุยแชทด้วยซึ่งมันค่อนข้างทำร้ายจิตใจผมเหมือนกัน
ไม่ว่าจะมีมือที่สามหรือเปล่าพี่แค่รู้สึกว่าเอาแค่เราสองคนน่ะรักกันมากพอหรือเปล่าถ้าเขาจะเดินหน้าต่อไม่รู้เขาเดินหน้าต่อเพราะรักกายหรือเดินหน้าต่อเพราะเสียดายคนดี
ซึ่งงานนี้มันต้องมีคนเปลี่ยนนะครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนผมก็คงจะต้องเปลี่ยนโดยการเดินออกมาจากชีวิตเขา
บางทีอาจจะต้องให้เขาได้เรียนรู้บ้างเหมือนกันนะคะว่าเข้าใจคำว่าอิสระกับเหงาหรือยัง ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน